นัดนี้ครับระหว่างห้วยกั้งกับ Star Power ในรอบ แปด ทีมครับ และจังหวะนี้ติวเตอร์ และจังหวะนี้แล้วผมชาร์จเข้าไปแล้วครับโกล จังหวะนี้ครับ เทนพัทเปิดมาให้ผมลูกนี้ แต่ว่ากล้องหันไม่ถ่ายไม่ทันครับ และเทนพัทเปิดมาแล้วผมชาร์จประตูเข้าไปแล้วครับ Star Power by ทวีสี่ขึ้นนำห้วยกั้งหนึ่งประตูต่อศูนย์ โรงเรียนบ้านห้วยกั้งตอนนี้ตามหลังอยู่ครับ และจังหวะนี้ บอลมาที่ทางเทนโอ้โอ้เตะลูกนี้ ไม่เข้าครับ และจังหวะนี้ผมเปิดมาลูกนี้ติดบล็อก และจังหวะนี้ ผมได้บอล เปิดมาลูกนี้หูติดผู้ต่อสู้ โอ้โห แต่ดูเหมือนผู้ต่อสู้จุกนะครับ และจังหวะนี้ โรงเรียนบ้านห้วยกั้งเตะไกลมาก และจังหวะนี้ครับบอลมาหาที่โอ โอ้โอ้ออกไปแล้วครับ และจังหวะนี้ โอ้ได้บอล โอ้กระชากมาลูกนี้ แล้วก็ส่งมาให้ผมลูกนี้ แล้วก็แล้วก็ผมยิง โอ้ไม่โดนผมครับ แต่บอลเข้าประตูไปแล้ว ลูกนี้ผมพยายามวิ่งมาสไลด์แต่ไม่โดนครับ แต่ Star Power by ทวีซีขึ้นนำโรงเรียนบ้านห้วยกั้งสองประตูต่อศูนย์ครับ ห้วยกั้งตามหลังอีกครับ และจังหวะนี้บอลมาที่ผม ผมล็อก แล้วก็ ส่งคืนหลังไปให้ไททัน ไททันส่งมาที่ผมจังหวะนี้ ผมส่งให้ไททันอีก แล้วก็ ไททันส่งมาให้ที่โอ เอ้ยฮิวโก้ครับ ขออภัยครับ และจังหวะนี้หืมฮิวโก้ส่งติดที่โรงเรียนบ้านห้วยกั้ง และจังหวะนี้ ผม ส่งมาลูกนี้ สเกลส่งคืนมาที่ผม แล้วผมยิงไกลลูกนี้ติดโรงเรียนบ้านห้วยกั้ง และจังหวะนี้ บอลมาที่ผม ผมเลี้ยงหลอกหลอกแล้วก็กระชาก แล้วส่งให้สเกลลูกนี้ สเกลทันไหมครับจังหวะนี้ โอ้ น่าจะไม่ทันอ่าได้อยู่ไหมครับ ได้อยู่แล้วฮิวโก้ยิงลูกนี้ ออกไปครับลูกนี้แล้วฮิวโก้ยิงอีก อืม ไม่ดีครับ แล้วแล้วจังหวะนี้บอลมาที่ผมจังหวะนี้ แตะแตะ อือหือโดนบ้านห้วยกั้งแย่งไว้ได้ และจังหวะนี้ เทนพัททุ่มมาลูกนี้ห้วยกั้งเคลียร์ สเกล มาให้ที่ฮิวโก้ฮิวโก้จับบอล เลี้ยงมาลูกนี้หลอกอีก แล้วก็ เบียดล้มแล้วไม่ฟาวครับ แล้วจังหวะนี้ติวเตอร์ได้บอลส่งมาที่ผม ไงต่อครับ ลูกนี้ส่งมาให้ที่สเกลสเกลส่งคืน แล้วผมยิงลูกนี้ อืมติดบล็อกครับ แล้วจังหวะนี้บอลมาที่โอ อืมโอโอสกัดไว้ได้ แล้วโอยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ และจังหวะนี้ บอลมาที่ผมและจังหวะนี้ บอลออกครับ และจังหวะนี้ผมแย่งบอลได้ แตะมาลูกนี้ แล้วก็ยิงอุ้ยชนเสาครับ อืม แล้วจังหวะนี้ ไททันเตะไกลมาใกล้หมดเวลาครับ ตอนนี้ Star Power ยังนำอยู่ จบเกมแล้วครับ Star Power by ทวีสี่ชนะโรงเรียนบ้านห้วยกั้งไปแล้วครับ ผ่านเข้ารอบสี่ทีมต่อไป